กว่าคุณเปจอถนัดซ้ายนะครับเปจอถนัดซ้ายนะครับก็จะมีลีลาที่ผิดแผกแตกต่างออกไปสักเล็กน้อย เราดูลีลามาจนเวียนหัวตาลายบางคนอ้าปากค้างแล้วนะครับกรุณาหุบปากเลยนะครับเดี๋ยวขายหน้าเขามีแมงวันเข้านะครับ ขณะนี้นะครับคุณเปจอกำลังรัวท่านะครับ1 2โอ้โหทำท่าเดียวกันได้นานเหลือเกินนะ7 8ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะให้โชว์ลีลากันช้าๆเพราะว่าผมจะได้มีโอกาสพักเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ โชว์ภาพ slow motion ว่ามีอยู่10ท่าแม่ไม้หลักนะครับชินจีเสพเยอะ พิษป่าเด้ เดี๋ยวเราดูง่ายๆนะครับท่านี้เรียกว่าท่ามหาดู มหาดูมหาดูโดยน้องซูซูวินผมไม่ได้ดูท่าผมดูแต่น้องซูซูวินเขานะครับ มหาดู สังเกตดีๆนะครับท่าต่อไปสลวยจีสลวยจีก็คือท่าพระรามของไทยเรานะครับคล้ายๆกันนะครับไทยกับพม่าก็เป็นประเทศพี่ประเทศน้องกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลีลาบางท่าก็จะเหมือนกันครับสลวยจีโดยน้องซูซูวินอีกคนหนึ่งทำท่าเทพวะอันนี้เรียกว่าท่าเทพวะนะครับ ท่าเทพวะใช้ฝ่าเท้านะครับใช้ฝ่าเท้าตบตรงขึ้นไปตรงกลางหลังเลยนะครับเทพวะครับอองกุกุโซอองกุกุโซกินข้าวยังเมื่อตอนเช้าอะรู้สึกแปลกๆอยู่นะบอกกินข้าวเหนียวไก่ไปแล้วกินไป5 ถุงไม่รู้พอป่ะ อาจารย์ของผมเองครับขอ present หน่อยครับเทพนอกใช้ส้นหลังแทงขึ้นมาตรงๆเลยนะครับดูท่าทางไม่น่าเล่นได้เลยนะครับ รูปร่างอวบอ้วนตุยนุยนะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาเลยครับมหาจีท่านี้สุดยอดที่สุดเลยครับมหาจีปรบมือให้อาจารย์ผมหน่อยครับอูจอเต็นอูจอเต็นครับอูจอเต็นบอกส่งมาเลยมหาจีมหาจีไม่ต้องกลัวลูกตะกร้อลูก Chinlone นะครับเพราะว่าโดนไปก็ไม่เจ็บนะครับสบายสบายเพราะลูกก็จะเบากว่าตะกร้อไทยของเรานะครับคุณเปจอทำท่ายากมากครับเยอะดูเยอะดู2เยอะดู3เยอะดู4ปรบมือให้น้องเปจอครับโอ้โห ตะลิวบอกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะเด่นกับพี่ ยินเลภวะ ยินเลภวะครับใครที่เอวไม่ดีกรุณาจะไปเลียนแบบนะครับรับรองจะเอวเคล็ดเอวอ่อนได้ง่ายๆเลยนะครับยินเลภวะ โดยน้องเปจอดูนะครับใช้ฝ่าเท้าตบไขว้ไปทางด้านหลังนะครับขณะที่เล่นก็ยังไม่ได้เห็นลูกตรงๆเลยนะครับเล่นยากมากขณะนี้ครับพระเอกตัวจริงครับยินเลพนอยินเลพนอโดยสเลโอสเลโอโอ้โห ท่ายากมากอยู่แล้วยังขอเบิ้ลอีกต่างหากนะครับจะเก่งไปหรือเปล่าสเลโอส่งกลับมัณฑะเลย์ซะเลย มีอีกท่านะครับท่านี้สุดยอดในความยากนะครับมหายะมหายะครับมหายะใครอยากจะเลียนแบบขออนุญาตให้เปลี่ยนใจได้นะครับเราเดาะมหายะปรบมือให้สเลโอครับท่ายากมากเลยครับโอ้โห เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเล่นแบบฟรีสไตล์ไปรวดเร็วนิดนะครับเพราะว่าอ๋อยังมีอีกท่าตัวนี้ครับ YG YG เป็นท่าสุดท้ายก็คือท่ามะนาวตัดของบ้านเรานะครับน้องๆที่ดูอ้าปากค้างอยู่นะครับกรุณาหุบปากเดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็มาถ่ายรูปจะดีกว่า YG YG กันทั้งวงนะครับโอ้โห ปล่อยให้เขาเล่นแบบฟรีสไตล์ไปสักนิดนะครับเขาจะได้รู้สึกเป็นธรรมชาติกว่านะครับขนาดนี้น้องซูซูวินบอกโอ้โหเล่นยังไงมันง่ายๆมาดูหนูรัวจะดีกว่าเธอ เต้นไปเธอก็ไล่ลำไปนะครับดูมือดูลีลาที่อ่อนช้อยของเธอนะครับปรบมือให้กับซูซูวินครับโอ้โห ผู้หญิงอะไรทำไมเก่งอย่างนี้ทำท่าลุยเป็นทางนะครับ เปจอบอกว่าโอ้โหผมก็ทำได้ใครก็ทำได้มาจากมันเลยทำได้หมดนั่นแหละ โอ้โหคุณเปจอครับคุณเปจอกำลังโชว์ลีลาเราทำท่ายากเหล่านี้ได้ก็เพราะว่าการช่วยเหลือของเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นหลักการของการเล่นตะกร้อวงเหมือนกับการเล่นตะกร้อวงนะครับเราสามารถจะทำท่ายากๆได้ก็เพราะว่าเพื่อนๆเข้ามาช่วยกันสนับสนุนนะครับช่วยกันประคับประคองไม่ให้ลูกเสียนะครับคนซึ่งเก่งอยู่แล้วจะเก่งมากยิ่งขึ้นคนซึ่งยังไม่เก่งก็จะเก่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นหลักการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่มีการแข่งขันไม่มีการห้ามหันย่ำยีดีทากันนะครับอ๋อท่านี้มันท่าอะไรอะ จอมยาดูไว้ดู ชาดูมหานุโอ้โหจอมยาปรบมือกับตะลิอูเลยครับไม่รู้ท่าอะไรมาแสดงกันนักกันหนาโอ้โหสุดยอดครับมีการช่วยกันอย่างที่ผมว่าเมื่อสักครู่เห็นไหมครับพอลูกยากๆนี่มันมีโอกาสที่จะเสียได้ง่ายครับโอ้โหไทยมาดาลารัวกับ1 2 3 1 2 3 1 2 3โอ้โหตะลิอูเก่งเกินไปแล้วว่ะ โอ้โหเยี่ยมยอดเลยครับโยดูมหาดูโยดู มหาดูสลวยจี สลวยจีโอ้โหไม่น่าเลยน่าจะตัดหัวออกลูกนี้นะครับโอ้โหนิดเดียวครับ มีโอกาสที่จะลูกเสียได้ก็เพราะว่าแต่ละท่านี่ก็ยากมากๆเลยครับแต่ละท่าต้องฝึกซ้อมมาเป็นเวลาแรมปีครับนั้น สลิอูบอกนัดได้กับ1 2 3โอ้โหลูกรถวางขาวายจีลีเว่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับขณะนี้ ไวดูลีเว่ปรบมือให้ซาเลโอเลยครับทุกคนไม่รู้จะปรบมือให้ใครแล้วครับเก่งหมดเลยโอ้โห เห็นหรือเปล่าว่าตุ้ยนุ้ยของผมทำได้แค่ไหนนะครับโอ้โหเยี่ยมยอดมหัศจรรย์นะครับขออาสาสมัครมาสักคนหนึ่งนะครับเข้ามาเล่นตะกร้อเข้ามาเล่น Chinlone เพื่อร่วมบรรยากาศนะครับ ขณะนี้ครับโอ้โหอู้จอเต็นกำลังรัวลีลาครับท่ายากแล้วก็สุรวยจีไป10 ครั้ง11 12 13ปรบมือให้กับอู้จอเต็นนะครับโอ้โหไม่ใช่ท่าง่ายๆโอ้โหขนาดเราเดาะอย่างเดียวยังได้ 4-5 ครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อให้น้องๆหนูๆบรรดาคณะอาจารย์นะครับที่อยากร่วมสนุกนะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพ slow motion นะครับสามารถเข้ามาร่วมแจมได้เลยนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับเข้ามาร่วมเล่นได้ขออาสาสมัครไหมครับรับรองว่าท่านจะได้พบบรรยากาศที่สุดๆถ้าได้เข้ามาร่วมวงนะครับ โอ้โหรัวสุดยอดเลยนะครับ รู้สึกเมื่อตอนก่อนเล่นนี่จะมีอาสาสมัครอยู่หลายคนพอเห็นเล่นจริงๆปรากฏว่าไม่มีอาสาสมัครเข้ามาเลยเราไม่ต้องเกรงกับเขานะครับนี่แน่ขณะนี้จับมือเล่นด้วยกันนะครับจับมือมาหาดูมาหาดูได้เลยครับปกติเล่นอยู่6คนนะครับวันนี้ก็น้องซูซูวินไปพักเดี๋ยวใน อีก 4-5 นาทีครับน้องซูซูวินก็จะโชว์การแสดงเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้ครับให้พวกเขาเล่นไปก่อนนะครับผมดูแล้วผมชักจะมันเขี้ยวผมอยากไปเล่นกับพวกเขาด้วยไม่รู้ <laughs> จะเป็นไปได้ไหมให้ไอเข้าไปเล่นด้วยสักหน่อยหนึ่ง2 นาทีก็เพราะรู้สึกมันเหลือเกิน เดี๋ยวผมไปเล่นสักนิดเพราะว่าเพื่อไม่ให้เสียชื่อคนไทยนะครับผมเข้าไปเล่นสัก2ท่าก็พอแล้วผมกลับมาพากย์ต่อนะครับผมรู้สึกมัน
วันนี้ก็ไม่เสียกับการกระ
โยนพี่
มหาดี
โอ้โหสนุกมากๆเลยครับผมทำแบบนี้ได้ผมซ้อมอยู่เป็น8ซ้อมอยู่ 7-8 ปีไม่มีใครคบผมเลยนะครับก็เลยได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ขออภัยกับเขาไม่ดี เดี๋ยวออกกุโซโชลีลาแรงนะครับต้องไว้บอลด้วยโอ้โหยากมากเลยนะครับ เปจอก็บอกว่าขอผมบ้างขอผมบ้างวัยรุ่นครับวัยรุ่นวัยรุ่น เอานี่ทำอะไรกันนี่ครับ ผมไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำบอกว่าเล่นลูกตะกร้อจนเบื่อแล้วเอาลูกเหล็กมาลองเดาะดูบ้างนะครับเอาลูกเหล็กมาติดปมมือกับซาเลโอนะครับโอ้โห โอ้ยเหนื่อยแทน ทั้งลูกตะกร้อก็ได้ลูก Chinlone ก็ได้ลูกเหล็กก็ได้นะครับโอ้โหทำได้ยังไงครับเยี่ยมยอดจริงๆครับวง Chinlone จากมัณฑะเลย์ปรบมือให้กับทั้งวงเลยนะครับเล่นกันแค่4คนเท่านั้นเองปกติต้องเล่น6คนนะครับนี่เก่งมากๆแล้วโอ้โหเอาไปติดเอาไว้ซาเลโอกับขณะนี้3คนนี้ก็ยังเล่นลูก Chinlone กันอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนผมไม่รู้ว่าจะเล่นแบบนี้นะครับโอ้โห โอ้โห ใครอยากจะลองเล่นลูกเหล็กก็ได้นะครับทีมงานเอาไปให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงลองดูสักครั้งนะครับขณะนี้กลับมาสู่วงเหมือนเดิมนะครับเป็นช่วงสุดท้ายของการแสดงวงนะครับขณะนี้ครับหมุนไป2รอบครับชาดู ไทยมหาโอ้นิดเดียวครับไม่เป็นไรครับยังเริ่มต้นเล่นได้ต่อไปครับขณะนี้ก็เล่นเบื่อๆก็มีการพลิกแพลงอีกนิดหน่อยเอาลูกไปคาบเอาไว้ อีกลูกก็ซ้อนขึ้นมากับซาเลอูทำได้หลายท่าหลายทางเหลือเกินนะครับนี่แน่ ปรบมือให้กับขอบพระคุณมากเลยครับซาเลอูครับเจ้าชาย Chinlone นะครับคนที่เข้าไปเล่นกลางวงเรียกว่าเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายสามารถเล่นร่วมวงด้วยกันได้นะครับติดไว้ตรงซอกคอข้างหลังขึ้นมาอีกทีเอาไปติดไว้ตรงข้างแก้มก็โอ้แม่เจ้ามีกาวหรือเปล่าเช็คดูดีๆไม่มีนะครับไม่มีติดข้างแก้มติดหน้าผากนะครับเอาไปไว้ตรงซอกคอให้เพื่อนอีกทีหนึ่งชาติดู เดี๋ยวครับอีกรอบหนึ่ง 1 2 3ได้ครับโอ้โหเยี่ยมยอดที่สุดเลยครับลูกหวายธรรมดาครับไม่น่าที่จะควบคุมได้ขนาดนี้นะครับโอ้โห มีน้องๆเอาลูกเหล็กไปลองดูนะครับดอกไปจนเท้าบวมแล้วครับระวังหน่อยครับเดี๋ยวเท้าบวมได้ง่ายๆเพราะเป็นลูกเหล็กแท้ๆนะครับ ขณะที่ในวงก็ยังโชว์ลีลากันอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ค่อยพลาดเลยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ มาหาดูโดยอาจารย์ของผมอูจอเต็นครับคนนี้ต้องโปรโมทหน่อย สวยจีสวยจีได้นะครับ1 2 3 1 2 3โอ้มุยก็เฮลมีเอา